เรียนท่านผู้บริหาร คุณครูผู้สอน ผู้ปกครองทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การแนะนำหลักสูตร Intensive English Program หรือ IEP จากสถาบัน Aim High Education ค่ะ การสอนในแบบของสถาบัน Aim High เริ่มต้นคลาสด้วยการจัดการชั้นเรียน ให้นักเรียนมีความพร้อมเรียน เพื่อให้นักเรียนได้รับความรู้อย่างเต็มที่ โดยครูผู้สอนจะเริ่มต้นคลาสด้วยการร้องเพลง ปรบมือ เล่นเกม เพื่อสร้างบรรยากาศ และทัศนคติที่ดีต่อวิชาที่เรียน และครูผู้สอน การเรียนการสอนของเราเป็นการเรียนแบบ two-way communication คือการโต้ตอบระหว่างครูกับนักเรียน และนักเรียนกับนักเรียนเองเสมอ ทุกคนจะได้มีส่วนร่วมในชั้นเรียน ซึ่งส่งผลให้นักเรียนได้เรียนรู้จดจำคำศัพท์ และโครงสร้างประโยค พร้อมนำไปใช้ได้อย่างถูกต้อง ในคลาสของเราประกอบไปด้วยกิจกรรมเสริมการเรียนรู้ นักเรียนที่ไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้และเข้าใจเนื้อหา พร้อมทั้งได้รับความสนุกสนานจากการลงมือทำ ส่งผลให้จำได้ในระยะยาว ทางสถาบันของเรารับประกันผล ฟังออกในปีแรก และพูดได้ใน 3 ปี ทางสถาบันมีมาตรฐานการสอนระดับเดียวกันทั่วประเทศ โดยสิ่งที่รักษามาตรฐานการสอนของเรานี้ประกอบไปด้วย Course Outline หรือโครงร่างหลักสูตร หลักการสอนและวิธีการสอนที่คุณครูทุกคนได้รับจากการอบรมจากทางสถาบัน พร้อมทั้งสถาบันมีการนิเทศติดตามการสอน พร้อมให้คำแนะนำวิธีการต่างๆ เพื่อพัฒนาครูผู้สอนให้ใช้วิธีการที่เหมาะสมในการพัฒนานักเรียน ต่อไปจะเป็นตัวอย่างบรรยากาศในห้องเรียน IEP ค่ะ
How old are you? What class are you in? Who is your IEP teacher? Who is your homeroom teacher?
Teacher code.
Hi, my name is Panchaya Sanan, but you can call me Shampoo. I want to go to the beach on my summer vacation. Here's my plan. In the morning, I plan to go windsurfing and horseback riding. In the afternoon, I plan to go building sandcastle and canoeing. In the evening, I plan to go playing frisbee. And at night, I plan to go camping. Thank you.
Today we're gonna tell you about nutrients. The first nutrient is carbohydrates. It gives us energy. You can find it from potatoes, cereals, pasta, bread, rice, and sugar. Fat, it provides energy. You can find it from oil and coconut. Next, water is important our
From experiments and observation, there are curly hair and straight hair. Thinness of lips, thin lips and thick lips, thumbs, straight thumbs, and there are type of hair, straight hair and curly hair. Ability to roll tongue, and
Power, part of power. Remember, remember.
จะเห็นได้ว่านักเรียนที่เรียน IEP กับทางสถาบันของเรา นักเรียนจะได้เรียนและฝึกใช้ทั้งภาษาอังกฤษ พร้อมอัดแน่นด้วยวิชาการไปในเวลาเดียวกัน โดยปกติหลักสูตรการเรียนการสอน IEP ของสถาบันของเรา เป็นการเรียนการสอนที่ใช้ภาษาอังกฤษตลอดทั้งคาบ นักเรียนจะได้เรียนกับสถาบันของเรา 4 คาบต่อสัปดาห์ แบ่งออกเป็นวิชาภาษาอังกฤษ 2 คาบต่อสัปดาห์ วิชาวิทยาศาสตร์ 1 คาบต่อสัปดาห์ และวิชาคณิตศาสตร์ 1 คาบต่อสัปดาห์ แต่ทั้งนี้ทางสถาบันของเราสามารถออกแบบหลักสูตรให้เข้ากับบริบทในแต่ละโรงเรียนได้ ต่อไปจะขออนุญาตแนะนำองค์ประกอบของหลักสูตรของสถาบัน Aim High ค่ะ การบริการหลักสูตรจากทางสถาบัน Aim High ประกอบไปด้วย เทคโนโลยีสื่อการสอนและกิจกรรมเสริมการเรียนรู้ หนังสือเรียนครบทั้ง 3 วิชา คุณครูประจำหลักสูตร หลักสูตรตรงกับกระทรวงศึกษาธิการ 100% การวัดผลประเมินผล คุณครูประจำหลักสูตรมีความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษเป็นเลิศ มีความเข้าใจและใส่ใจนักเรียน สามารถจัดการชั้นเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้ทางสถาบันมีการนิเทศติดตาม การสอนของคุณครูเพื่อควบคุมคุณภาพตลอดปีการศึกษา การควบคุมคุณภาพมาตรฐานการสอนจากสถาบัน เริ่มต้นจากการคัดสรรคุณครูที่มีคุณภาพทางด้านภาษาและวิชาการ โดยคนที่จะมาเป็นครูของสถาบันของเราได้ จะต้องผ่านการทดสอบของสถาบัน จากนั้นทางสถาบันจะทำการอบรมครูด้านหลักการและวิธีการสอน เมื่อผ่านการอบรมที่ได้คุณภาพและมาตรฐานแล้ว ทางสถาบันจะส่งครูมาประจำที่โรงเรียนและในทุกๆเดือน ทางสถาบันจะมีเทรนเนอร์มาติดตามนิเทศ ประเมินการสอนของครูอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง เพื่อควบคุมคุณภาพและพัฒนาการสอนให้ดีขึ้นอยู่เสมอ และนี่เป็นหนังสือเรียนทั้ง 3 วิชา วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษค่ะ ในด้านสื่อการสอนที่คุณครูทุกคนได้เตรียมการสอนในแต่ละคาบประกอบไปด้วยสื่อทำมือ บัตรคำ บัตรภาพ วิดีโอ PowerPoint รวมถึงวัตถุจริง พร้อมทั้งสื่อการสอนเหล่านี้ยังเอื้อต่อการทำกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนมีส่วนร่วมในชั้นเรียนอีกด้วยค่ะ กระบวนการวัดผลและประเมินผลจากทางสถาบันประกอบไปด้วยรูปแบบที่หลากหลาย Dictation การวัดความรู้ด้านคำศัพท์ การมีส่วนร่วมในชั้นเรียน คะแนนเก็บจากงานเดี่ยวและงานกลุ่ม การสังเกตพฤติกรรมความสนใจในการเรียน การสอบกลางภาคและปลายภาค การสอบย่อยท้ายบท รวมไปถึงการสอบปากเปล่า ซึ่งเป็นการสอบพิเศษที่มีการวัดผลประเมินผลทางด้านภาษา และนี่เป็นตัวอย่างข้อสอบการวัดผลและประเมินผลจากทางสถาบันค่ะ ต่อไปขออนุญาตแนะนำเรื่องของการรายงานผลการเรียนเป็นในรูปแบบของ Certificate รายงานผลการเรียนประจำภาคเรียน โดยในใบรายงานผลนี้ประกอบไปด้วยคะแนนเก็บ คะแนนสอบ และเกรดของทั้ง 3 วิชา ยิ่งไปกว่านั้นทางสถาบันของเรามีรายงานคะแนนทักษะทางด้านภาษาอังกฤษทั้งหมด 4 ทักษะ ได้แก่ ทักษะการฟัง ทักษะการพูด ทักษะการอ่าน และทักษะการเขียน พร้อมทั้งข้อเสนอแนะจากครูผู้สอน เพื่อเป็นแนวทางให้นักเรียนได้พัฒนาศักยภาพทักษะทางด้านภาษาอังกฤษของตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ กิจกรรมต่างๆในหลักสูตรการเรียนการสอนในชั้นเรียนของเราค่ะ และนี่เป็นรายชื่อโรงเรียนที่ใช้หลักสูตรจากทางสถาบันของเราค่ะ นอกจากนี้เรายังมีช่องทางที่ผู้ปกครองสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร การเรียนการสอนและกิจกรรมต่างๆ ของนักเรียน IEP ได้ที่ Facebook Fanpage ของโปรแกรม IEP ประจำโรงเรียนนั้นๆ ซึ่งมีการอัปเดตอยู่เสมอค่ะ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อสถาบันของเราได้ที่ www.facebook.com/mhied หรือพิมพ์คำค้นหา Aim High Education ในช่องการค้นหาของ Facebook ได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจมาณที่นี้ สวัสดีค่ะ